มาดูความทุกข์ของหญิงชาวอุดรธานีไปร่วมงานบวชเพื่อนบ้านค่ะปกติล็อกบ้านอย่างดีทุกวัน
ค่ะ
อืม
วันนั้นลืม
อ๋อ
อ้าว
โจรขึ้นบ้านขโมยทั้งทองทั้งเงินของเธอร่วมๆ
อืม
500,000 นะคะ
ค่ะ
ตำรวจสภ.นายูงไปตรวจสอบเหตุโจรงัดบ้านลักทรัพย์นางสุบรรณอายุ 59 ปีค่ะที่ตำบลโนนทองที่อุดรธานีเธอออกไปร่วมงานบวชเพื่อนบ้านช่วงบ่ายวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะโจรเข้ามากวาดทรัพย์สินไปร่วมครึ่งล้านบาทมีทั้งทองรูปพรรณน้ำหนัก 5 บาทแล้วก็เงินสด 200,000 ด้วยนะคะผู้เสียหายบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตทองเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ราคาบาทละ 4,000 น่ะ
อื้อฮือ
เก็บมาจนตอนนี้เท่าไหร่บาทละ 60,000 กว่าไปแล้วอ่ะนะคะแล้วก็สาเหตุที่ไม่นำทรัพย์สินไปฝากธนาคารเพราะว่าเผื่อเอาไว้ยามฉุกเฉินปกติจะเก็บไว้ในห้องนอนค่ะล็อกกุญแจทุกครั้งที่ออกไปธุระแต่วันนั้นรีบร้อนจะไปงานบวชก็เลยลืมล็อกกุญแจนะคะโจรสบโอกาสใช้มีดพระงัดกลอนประตูหลังบ้านเข้ามาก่อเหตุง่ายดายเลยและนับเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่มีโจรแอบเข้ามาบ้านเมื่อปีที่แล้วโจรแอบเข้าบ้าน2 ครั้งแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้อะไรไปแต่ว่าครั้งนี้ก็น่าจะเป็นโจรคนเดียวกันเพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวของเธอเป็นอย่างดีผู้เสียหายบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้มีลางสังหรณ์ด้วยนะคะบอกว่าตาซ้ายกระตุกติดต่อกัน5 วันและเป็นความเชื่อโบราณตาซ้ายกระตุกก็เชื่อว่าจะเจอเรื่องดีหรือเปล่านะ
อืมๆ
เอ๊ะยังไงเพราะว่าคือในใจที่ว่ากำลังจะไปงานบวชเพื่อนน่ะอย่างน้อยก็ต้องมีเรื่องดีๆเรื่องมงคลไม่นึกเลยว่าจะโดนโจรลักทรัพย์ค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่สามจ้ะ
สองครั้งเนี่ยเกิดปีกายนี่บ่
เกิดปีกายนี่จ้ะ
ได้หยังไปบ่
บ่ได้หยังเพราะว่าล็อกห้องครั้งนี้ครั้งที่สามนี่ก็คือบ่ล็อกห้อง
ข้าวไปใส่
เฝ้าไปงานบวชจ้า
อยากฝากถึงโจรที่ก่อเหตุจังไดนะครับ
ฝากความถึงว่ามักขึ้นแน่จ้า แม่นอนบ่หลับบ่เลี้ยงเอาล้าวดอกคันบ่กล้ามาคืนโดยตรงก็มา ไว้ที่ไม่ได้ก็ได้เนาะ
ทีนี้เพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องต่างมาให้กำลังใจค่ะเนี่ย้
โอ
นำได้มาผูกแขนเรียกขวัญกันหน่อยค่ะให้หมดเคราะห์หมดโศกเพราะว่าเธอนอนร้องไห้กันมาหลายคืนแล้วนะคะคือแบบว่าเสียดายทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ซาบซึ้งใจจนร้องไห้พูดกับเพื่อนบ้านว่ายังดีที่ยังเหลือสร้อยคอทองคำหนัก2 บาทที่ใส่ไปวัด ไม่อย่างนั้นนะหมด โอ้โหเดี๋ยวล่อโจรหรือเปล่าเนี่ยว่ายังมีที่ตัวอีก2 บาทนะเนี่ยนะคะอยากจะวอนขอตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ